สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาชม เรื่องราวของคนคนนี้ ไม่ได้มีดีกรีเลิศเลอเหมือนใคร มีแต่ความจริงใจมอบให้ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้สักหนึ่งครั้ง เป็นกำลังให้ฉันไปต่อ กับช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันที่สวนครูตั๊บนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ระบบวิธีการนะครับที่สวนครูตั๊บนะครับ พบกันที่ช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือน อันนี้ก็แสงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงเย็นนะครับ 17 นาฬิกาแล้วตอนนี้ ก็มาดูวิธีนี่ครับลูกอ๊อดก็มีบางตัวที่เพิ่มเป็นลูกกบนะครับ แล้วก็บางตัวก็ออกขา รอสลัดหางนะครับ ดังนั้นเราต้องลดระดับน้ำลงนะครับผม ลดระดับน้ำลงให้อยู่ประมาณสัก 10 เซนนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพื่อจะให้เขาได้ปีนขึ้นหาที่เกาะได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมพามาดูการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นสลักเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ เราจะดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายน้ำออกมา ซึ่งมันก็จะไหลออกมาพร้อมกับลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดก็จะไหลลงมานะครับ เราก็จะใช้ไม้แยงนี้นะครับ นี่ครับ เราจะเย็บตอนนี้ผมกำลังจะเย็บเป็นแบบเป็น2ชั้นนะครับ เพื่อที่จะคัดแยกลูกอ๊อดไปในตัวนะครับ คัดแยกไซส์ไปในตัว ซึ่งก็กำลังพัฒนาเครื่องมืออยู่นะครับ ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆที่เลี้ยงกบนะครับเพาะลูกกบเนี่ยได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ หรือท่านที่สนใจนะครับ มันก็จะเป็นการประหยัดเวลานะครับ เราจะได้คัดแยกขนาดไซส์ของลูกอ๊อดภายในตัว เพื่อลดการกินกันกัดกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีนะครับ ก็คือ เราก็จะใช้นะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ดึงขึ้นรัดให้มันอยู่นะครับ จากนั้นก็ใช้สายยางนะครับรัดมัดไว้นะให้มันแน่นเพื่อป้องกันการ หลุดออกมานะครับ แล้วก็ดึงสลักนะครับ เราก็จะมีรูตรงนี้นะครับนี่ครับมันก็จะสะดวกถ้าเราก่ออิฐมันก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งเพราะมันต้องก่อสูงนะครับแต่นี้เราเป็นผ้าแยง ผ้าเขียวนะครับ เราก็ สามารถเจาะรูได้นะครับแล้วก็เอามือยื่นเข้าไปในรู นะครับ เพื่อดึงสลักนะครับก็จะง่าย ทีนี้ การอนุบาลลูกอ๊อดนะครับ สำหรับ ท่านใดที่เลี้ยงเพาะลูกอ๊อดนะมันจำเป็นนะครับที่จะต้อง เปลี่ยน ก็คือเปลี่ยนบ่อนะครับ นี่ผมจะต้องเปลี่ยนบ่อ สัปดาห์นะครับ ทุกสัปดาห์ผมจะต้องย้ายบ่อนะครับ ก็คือ เปลี่ยน ลูกอ๊อดออกมาย้ายออกมาไปใส่อีกบ่อหนึ่ง ซึ่งเป็นบ่อที่ล้าง ฆ่าเชื้อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนบ่อที่เรา เอาลูกอ๊อดออกหมดแล้ว เราก็จะทำการล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อทิ้งไว้1วัน แล้วก็ ถึงจะ นำลูกอ๊อดอีกบ่อหนึ่งหมุนเวียนกันไปนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ เกิดการ สะสมของมูลของอาหารนะครับ อยู่ใต้พื้นนะครับ ก็จะเกิดแก๊สนะครับทำให้ มีโรคท้องบวม ท้องอืดอาหารไม่ย่อยหรือว่าไม่กินอาหารตามมานะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ แล้วก็เราก็จะมีระบบ น้ำล้นนะครับ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนเปิดน้ำให้มันถ่ายน้ำตลอด นะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ ส่วนใหญ่จะเปิดกรณีที่ฝนตกหนักนะครับ โดยเฉพาะฝนตกทุกวันอย่างนี้ครับ เราต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่งั้นถ้ามันมีอะไรอยู่ใต้น้ำปุ๊บ พวกมูล พวกอาหารของเสียเนี่ย ถ้าฝนตกมานี้ โอกาสที่ ลูกอ๊อดจะตายหรือมีโรคนี้เยอะมากนะครับ มีแน่นอนครับ ดังนั้นความสะอาด ต้องมาก่อนเลยนะครับ ต้องขยันนะครับ ถ้าใครที่เพาะเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ครับ หลังจากที่ผมทำการ ผูกผ้ายางกับท่อระบายเรียบร้อย เราก็จะ มาดึงสลัก ตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะไหลออกมา ลูกอ๊อดก็จะไหลออกมาตรงนี้นะครับ ข้อระวังก็คือ เราต้องอยู่ตลอดนะครับ อย่าทิ้งนะครับ อย่างน้อยก็สัก 3 นาทีถึง 5 นาทีนะครับ อย่านานนะครับ เพราะว่าลูกอ๊อดจะช้ำหรือ ขาดออกซิเจนตายได้นะครับ ก็รีบถ่ายรีบเปลี่ยนรีบเอาลงน้ำนะครับ มันก็จะไหลลงรูนี้นะครับ นี่ครับ ก็ ขาหน้าขาหลังออกหมดแล้วครับเหลือแต่สลัดหางเป็นลูกกบ บางตัวก็เป็นลูกกบแล้วนะครับที่เกาะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายบ่อนะครับ มันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับมารวมกัน ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปจะพัฒนาเครื่องมือนะครับคัดแยกนะครับมันก็จะ แยกขนาดลูกอ๊อดไปในตัวระหว่างที่เราเปิดน้ำระบายออกมานะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับในการที่จะ ไปตักแยกไปอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้เป็นจะทำเครื่องมือขึ้นมาเดี๋ยวค่อยติดตามแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับได้ประมาณนี้ก็ เยอะแล้วนะครับถ้ามันแน่นไปเดี๋ยวมันจะขาดออกซิเจน แล้วก็ปิด รูคืนเลยนะครับ เสียบไว้คืน ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็มา ดึงออกไปเลยนะครับดึง ผ้าแยงนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมา ตรงนี้นะครับนี่ครับ เป็นบ่อที่ เราได้ เติมน้ำไปแล้วนะครับนี่ครับอันนี้คือ บ่อที่ทำการโยกย้ายนะครับลูกอ๊อดมาลงแล้วนะครับ มันก็จะสะอาดนะครับถ้าเราเปลี่ยนทุกสัปดาห์ น้ำก็ไม่เยอะครับเพราะว่า ลูกอ๊อด ชุดนี้มัน มีขาหน้าขาหลังออกหมดแล้วนะครับเหลือแค่สลัดหางออก นะครับ นี่เป็นลูกกบ นี่ครับ คือการย้าย ลูกกบก็จะแข็งแรงกินอาหารเก่งนะครับแล้วก็ไม่ตาย ไม่เป็นโรค นะครับนี่ครับบ่อนี้ครับ เราก็ ใส่ลงเลยครับ เทลงไปเลย นี่ครับมันก็จะ กระจายตัวไปอยู่ตาม ที่ต่างๆนะครับอาจจะเกาะตามผักบุ้งนะครับแล้วแต่ โอเคครับวันนี้ผม พามาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ลูกอ๊อดนะครับที่สวนครูตั๊บนะครับเราก็จะมีวิธีการประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้ ย้ายบ่อทุกสัปดาห์เลยนะครับ จะยิ่งดีมากนะครับมันก็จะลดการสะสมของเสีย นะครับที่อยู่ใต้น้ำน้ำก็ไม่เสียนะครับ นี่เดี๋ยวต้องไปเอามาอีก ส่วนเครื่องมือนะครับ เครื่องมือคัดแยก ไซส์ของลูกกบลูกอ๊อด เดี๋ยวจะ นำมารีวิวให้ได้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชม เรื่องราวของคนคนนี้ ไม่ได้มีดีกรีเลิศเลอเหมือนใคร มีแต่ความจริงใจมอบให้ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้สักหนึ่งครั้ง เป็นกำลังให้ฉันไปต่อ กับช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือน